วันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 เป็นเดือน 6 มิถุนา เดือนมิถุนา 2564 เราก็มารวบรวมกันฟังธรรม ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น สวดจักรพรรดิตอน 11 โมงถึงเที่ยง หรือว่าที่หัวค่ำตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มที่ LA ที่ ประเทศอเมริกา รวบรวมกันฟังธรรม เพราะการฟังธรรมก็เป็นกิจหน้าที่เรา สวดมนต์ฟังธรรม บุญกิริยาวัตถุ3ก็จะได้เต็มขึ้น ทานศีลภาวนา ทานวันเวลามา สวดมนต์ ทานวันเวลามา ให้ทานวัตถุสิ่งของ ให้ธรรมทาน ให้อภัยทาน การให้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ก็เป็นกิจหน้าที่เราต้องทำทุกวัน ถ้าเราปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิ หรือปรารถนาปัจเจกภูมิ ปรารถนาสาวกภูมิ ภูมิที่ต้องมีความเมตตาไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ กรุณาช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลาย เหมือนเราตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ย เรามีความเอื้อเฟื้อ ความอยากให้หมู่กลุ่มได้มีเวลามาสวดมนต์มาฟังธรรมมาประพฤติปฏิบัติ ทางกาย ทางวาจา ทางจิตใจก็ตั้งมั่นไปเรื่อย ถึงใครจะว่าดีไม่ดีก็เรื่องของเขา โลกมันแก้ไขไม่ได้ หลวงปู่ดูท่านว่าโลกเท่าแผ่นดิน ทำแค่ปลายเข็ม เราทำปลายเข็มให้ตั้งมั่นไปเรื่อยๆ มันก็ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ เป็นโลกธรรม8 แต่เราต้องข้ามให้ได้โลกธรรม8 ถึงจะว่าดีไม่ดีก็ตามก็ปล่อยไปตามสภาพ พอเรามอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า มอบกายถวายชีวิตต่อพระธรรม มอบกายถวายชีวิตต่อพระอริยสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ หมดจดจากมลทินเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย อุปกิเลสก็ไม่มีแล้ว อุปกิเลส16ก็หมดแล้ว ตัณหาก็ไม่มีแล้ว มีแต่ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีแต่ความเสียสละ มีแต่ความที่เป็นหนึ่งเดียว คือว่านิพพานแปลว่าหนึ่ง พุทธมนต์แปลว่าหนึ่งก็เหมือนกัน หนึ่งพุทธะ พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พุทโธนั่นเองนั่นแหละ เราจะได้เข้าใกล้พุทโธ ถ้าพุทโธมีมันก็มีธัมโมมีสังโฆนะ มีพุทโธมันก็มีธัมโม แต่พุทธเจ้าถึงเคารพพระธรรม พระธรรมเนี่ยคำสั่งสอนของพุทธเจ้า พระธรรมพระวินัย เป็นศาสดาของพระตถาคตหลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานแล้วเนี่ย พุทธเจ้าที่ฝากศาสนาไว้กับธรรมวินัย เราต้องทำจิตใจให้หนักแน่นเหมือนศิลาแท่งทึบ แท่งทึบไม่ถูกลมพัดไปด้านไหนย่อมไม่ไหวย่อมไม่เอ็นไปตามลมที่พัดมาทั้งทิศทุกทิศทุกทางจะเป็นทอร์นาโดก็ตาม เป็นพายุฝั่งฤดูร้อนพายุอะไรมันก็ย่อมไม่หวั่นไหว เพราะศิลาแท่งทึบย่อมไม่หวั่นไหวกับสายลมฉันใด ผู้ที่มี อาจละศรัทธาย่อมไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมแปด ไม่หวั่นไหวต่อการสรรเสริญนินทา ไม่หวั่นไหวต่อมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์ เป็นโลกธรรมแปดแต่เราพูดได้เราต้องทำได้แต่พูดได้ทำไม่ได้มันก็แค่นั้นแค่เป็นวาจาที่พูดออกไป แต่ถ้าเราพูดแล้วมันก็เพียรพยายามทำทางกาย เพียรพยายาม ทำทางใจเนี่ยใจนี้สำคัญถ้าจิตใจตั้งมั่นมันย่อมเอากายมาสร้างคุณงามความดีเอาวาจามาสวดมนต์ มาสื่อสารให้เกิดการมีความรัก ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยความรักแบบ ไม่ผูกมัดผูกพันกับใครรักแบบพี่แบบน้องแบบปู่แบบย่าแบบตาแบบยายคนเราเคยเกิด เป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย เป็นญาติกันทุกคนไม่มีใครหรอกแม้แต่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์บางชาติ พิมพายโสธราก็เป็นแม่ก็บางทีก็เป็นเมื่อก่อนในอดีตชาติตอนที่ยังไม่ได้ พุทธปกรณ์ตั้งสี่อสงไขยเนี่ย แม้แต่นางอุบลวรรณาก็เคยเป็น แม่ของพระโพธิสัตว์มาก่อน นางอุบลวรรณาตอนที่ เป็นเทวดาที่มาสิงสถิตอยู่ที่ฉัตรของ ราชาที่เตมีใบนะกษัตริย์ราชาที่เป็นสิงสถิตนั้นเป็นนางอุบลวรรณาที่เป็นแม่ของพระโพธิสัตว์ที่ท่านมาจุติอยู่ในเครื่องทรงของกษัตริย์นี่ท่านไปบอกให้เตมีใบไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรทำตัวเหมือนคนบ้าคนใบ้เนี่ย ให้เขาให้กินก็กินเขาไม่ให้กินก็ไม่กินเนี่ยนะ นี่นะคนเราหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเคยเกิดเป็นแพ่แม่เกิดเป็นลูกเกิดเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกันไหมไม่มีใครหรอกไม่เคยมีความสัมพันธ์กันสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันเราเคยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมหา ตภูตรูปทั้งสี่เนี่ยมหาแปลว่ายิ่งใหญ่ ธาตุ ดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เพราะว่าธาตุลมธาตุไฟเป็นธาตุอาศัย แต่ธาตุดั้งเดิมคือว่าธาตุดินทางดินธาตุน้ำนี่ธาตุดั้งเดิมเนี่ย เราได้ร่างกายมาจากแม่ของเรานี่ได้เลือดมาจากแม่เนี่ย แต่ได้อากาศธาตุมาทางลม อากาศธาตุ ธาตุไฟต่างๆอันนี้มันประกอบมาถึงเป็นร่างกายของเรา ฉะนั้นเรามีร่างกายจะมีคนรักบ้าง ก็มีมีคนไม่รักก็มีมีคนเฉยๆก็มี เขาว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ เพราะคนเราวาสนามันต่างกันเนาะ มันจะให้เหมือนกันทุกคนไม่ได้ เพราะว่าวาสนาเหมือนคุ หลวงอาจารย์ปราโมทก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อกันหาก็อีกอย่างหนึ่ง คนเรามันมีจริตนิสัยไม่เหมือนกันเหมือนหลวงปู่เจี๊ยะ หลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว หลวงปู่ฟั่นครูบาอาจารย์หลวงปู่แหวนครูบาอาจารย์มากมาย แม้แต่หลวงปู่แหวนเนี่ยท่านเคยอยู่กับหลวงปู่หนู ท่านอยู่ด้วยกันมีความผูกพันเหมือนพ่อเหมือนลูก เมื่อใดหลวงปู่หนูไม่อยู่ด้วยหลวงพ่อหนูไม่อยู่หลวงปู่แหวนก็ไม่ฉันยาไม่ฉันข้าวเลยนั่นนะ คือว่ามีความผูกพันเคยเป็นพ่อเคยเป็นแม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเคยเกื้อกูลช่วยเหลือกันเนี่ยชาตินี้ท่านก็ช่วยเหลือให้วัดดอยแม่ปันโด่งดังไปทั่วโลกก็ว่าได้เนี่ย ท่านสามารถอยู่นั่งเหนือก้อนเมฆได้หลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ยอยู่วัดดอยแม่ปัง แต่สมมติว่าพูดว่าวัดดอยแม่ปังเขาจะรู้จักหลวงปู่แหวน ไม่รู้จักหลวงปู่หนูเท่าไหร่เนี่ยหลวงปู่หนูพระอุปถากลากเป็นเจ้าวาดด้วยเป็นเจ้าวาดวัดดอยแม่ปังเนี่ย แต่หลวงปู่แหวนท่านเป็นแค่ประธานสงฆ์ท่านไม่ได้เป็นเจ้าวาด ท่านไม่ได้เป็นเจ้าวาดแต่หลวงปู่หนูเป็นเจ้าวาด เป็นผู้ที่ดูแลหลวงปู่แหวนนิมนต์ให้หลวงปู่แหวนมาช่วยกันทำวัดดอยแม่ปังให้เจริญท่านก็ทำเจริญจนรู้ไปทั่วประเทศเนี่ยหลวงปู่แหวนสุจินโน ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ผู้ที่เก่งในการไป ธุดงค์กับหลวงปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ตื้อเนี่ยหลวงปู่ตื้อจะเก่งเรื่องผีผีนี่กลัวหลวงปู่ตื้อแต่ถ้าเป็นงูนี่หลวงปู่แหวนนี่ท่านไม่กลัวงูนี่ พวกงูพวกพญานาคนี่ หลวงปู่แหวนสู้ได้งูพวกพญานาคเมื่อก่อนท่านไปที่บ้านทุ่งบัวข้าวพระธาตุนโม ท่านก็ไปบำเพ็ญอยู่ที่พระธาตุนโมนะพระธาตุที่เก่าแก่ที่บ้านเกิดของเราเนี่ยที่อยู่วัด บ้านทุ่งบัวข้าว พระธาตุนโม ท่านไปอยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวน ไปอยู่หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็ให้ไปภาวนาสู้กับพญานาคทั้งคืน หลวงปู่แหวนก็มาบอกกับ หลวงปู่มั่นว่าผมไม่ได้นอนหลับทั้งคืนครับพญานาคมากวนผมทั้งคืนเลย หลวงปู่มั่นก็ไล่ให้หลวงปู่แหวนไปสู้ต่อคืนนี้ก็สู้ไปอีกจนชนะนั่น ถ้าแพ้นั้นไม่ใช่นักปฏิบัติไม่ใช่นักสู้นั่นแหละท่านก็ไล่ให้หลวงปู่แหวนไปสู้กับพญานาคอีกคืน เอาไปหลวงปู่ แหวนก็สู้กับพญานาคจนได้หรือว่าชนะพญานาคได้อันนี้เป็นคำเทศของ หลวงปู่เปลี่ยน ปัญญาปฏิปูวัดอรัญญวิเวกที่แม่แตงท่านเล่าให้ฟังท่านเทศให้ฟังนี่ อันนี้เราเล่ากันสืบๆกันมาถ้าไม่มีพ่อแม่ไม่มีครูบาอาจารย์สืบต่อมามันก็จะหมดไป คำสั่งสอนความเชื่อมันก็จะหมดไปเรื่อยๆไม่เชื่อว่าหลวงปู่มั่นมีหลวงปู่แหวนมีหลวงปู่ เปลี่ยนมีเนี่ย ความไม่เชื่อในอันนี้มันก็จะเสื่อมทรามไปเรื่อยๆคนไม่มีศรัทธาแล้วก็พูดยังไงก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าผู้มีใดมีศรัทธามีความตั้งมั่นแล้วพูดไปนิดหน่อยเขาก็เชื่อเพราะว่าพระมุสาไม่ได้ พระต้องมีศีล227ถ้าเป็นศีลห้าศีลห้าอพรหมจริยานั่นเอง ศีลห้าอพรหมจริยา คือว่าไม่ไปทำกามให้ฟุ้งเฟ้อเหิม นี่นะศีลห้าของพระมันก็มีอย่างนี้นะ ฉะนั้นเราพยายามหมั่นสร้างสมสั่งสมคุณงามความดีหมั่นบำเพ็ญ ฟังสุตตมยปัญญาคือได้ยินได้ฟังมากเหมือนพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ ที่เป็นสิทธัตถะเป็นพระพุทธเจ้ามา ท่าน อยู่กับปัญจวัคคีย์พระโพธิสัตว์ปัญจวัคคีย์ก็ไม่ศรัทธาเห็นพระ โพธิสัตว์ท่านไปเสวยข้าวแล้วเสวยข้าว มีเสวยข้าวแล้วท่านก็เบื่อหน่ายว่าผู้นี้ไปตามปากอยากตามท้องเลยหนีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็หนีพระโพธิสัตว์หนีไป อยู่ที่ป่าอิสิมิคทายวันที่เมืองพาราณสีนั่น สาภายพระโพธิสัตว์ ท่านก็บำเพ็ญดีแล้วเราอยู่คนเดียวเราจะได้เพ่งพินิจท่านจนได้บรรลุ เป็น พุทธเจ้าท่านก็ไปโปรดปัญจวัคคีย์เนี่ยพระพุทธเจ้ายังไปโปรด ลูกศิษย์ลูกหาไปโปรดสาวก ไปโปรดวันมาฆบูชา วันที่จะถึงวันที่24เดือนหน้าเนี่ยเป็นวันมาฆบูชาวันที่พุทธเจ้าเอาธรรมจักรเอาอริยสัจสี่ไปเทศโปรดให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์คือว่าวันพระธรรมก็ได้ถือว่าวันพระสงฆ์ที่เกิดขึ้น มาพระสงฆ์รูปแรกก็ได้นี่ เป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธเราต้องทำความเข้าใจว่าวันพระพุทธก็คือวันที่พุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันวิสาขบูชาวันพระพุทธเจ้า วันพระธรรมคือว่าพระธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้ามาเผยแผ่วันอาสาฬหบูชานี่ วันที่พระพุทธเจ้าเทศ มรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่ธรรมจักรกงล้อธรรมจักรหมุนไป เพื่อจะได้ พระ สงฆ์องค์แรก โกฏัญญะองค์แรกก็ไปก็จนถึง5องค์นี่เนี่ยพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยวันอาสาฬหะแต่วันพระสงฆ์จริงๆก็วันมาฆบูชาพระสงฆ์ 1,250 โยรูปมาประชุมโดยไม่นัดหมายเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานี่ พุทธเจ้าบวชเองให้หมดนะ เป็นผู้มีอภิญญามาด้วยไม่นัดหมายแล้วพุทธเจ้าก็เอ่ย ว่าอีก3เดือนเราจะนิพพานวันมาฆบูชานี่ เราอย่าลืมนะวันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่นะ วันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นเนื้อเดียวกันถ้าไม่มีพุทธไม่เกิดธรรมก็ไม่มีสงฆ์ก็ไม่มีเนี่ย มันสำคัญมากถ้าเราไม่เชื่อพระสงฆ์ไม่เชื่อผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วก็จะหลงงมงายไปในลัทธิในศาสนาต่างๆเพราะยุคของสมัยนี้เป็นยุคของความเสื่อม เสื่อมไปจากความศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าไม่เชื่อในว่าพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงพระพุทธเจ้ามีจริงถือแต่วัตถุถือแต่เครื่องเซ่นบูชาไปเหมือนลัทธิศาสนาอื่น เหมือนการบูชาต้องได้ของบูชาต้องไปฆ่าสัตว์ทำร้ายสัตว์แค่นี้มันก็ผิดแล้ว แค่นี้ก็มันก็ผิดอยู่แล้วเพราะเขาไปเบียดเบียนสัตว์พุทธเจ้าท่านว่าการบูชาคือว่าการประพฤติปฏิบัติบูชาเป็นบูชาอย่างยิ่งเนี่ย พุทธเจ้าถึงว่าตอนที่ท่านจะปรินิพพานวันวิสาขาบูชาพวกกษัตริย์พวก พระพวกญาติโยมเขาเอาเครื่องบูชามามากมายกองเท่าพเนินเทินทึกขนาดไหน แต่พุทธเจ้าไม่มีความยินดีไม่มีความพอใจในเครื่องสักการะในเครื่องบูชา แต่ผู้ใดประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางจิตใจให้ตั้งมั่นให้เป็น โสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ต่อหน้าพุทธเจ้าตอนก่อนที่ท่านจะ ได้ปรินิพพานท่านมีความปิติมีความภาคภูมิใจมาก ที่ท่านได้เห็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์เนี่ยการสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาที่มันจะเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย ถ้าเราเกิดขึ้นแล้วมันก็จะตั้งมั่นไปเรื่อยอย่าไปสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะว่าโลก มันมีแต่ความเพลิดเพลินมีแต่ความสนุกสนาน มีแต่ความอยากได้ตามใจ พอไม่ได้ตามใจมันก็ทุกข์ทุกข์ ที่ทนได้ยากยัมปิช่างนารามพามตีตัมปิดูข้างมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์พุทธเจ้าท่านว่า ปรารถนาให้สังขารร่างกายให้มันดูสวยดูงามตลอดมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันตั้งอยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรามันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอาหารที่เรากินเข้าไป ตอนกินเข้าไปก็อร่อยเพราะมันเลยลำคอเลยอะไรไปแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นมีอะไรรสชาติอะไรแล้ว มันก็เป็นแต่สักแต่ว่าเป็นของเมาของมึนไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ก็เป็นเข้าสู่ธาตุมันก็กลายเป็นของเน่าของเหม็นของเสียส่วนที่ดีมันก็เป็นน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำหนองมันก็เป็นเล็บอะไรกันไปเนี่ยนะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเพราะสังขารร่างกายของเรามันกองทุกข์ ที่ทนได้ยาก ทุกข์ในสังขารนี้มันทนได้ยากไม่สามารถจะให้มันตั้งอยู่ได้วันเวลาก็ไม่เคยคอยใคร วันเวลาไม่เคยคอยใครการเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปชีวิตเราจะอยู่ได้กี่หมื่นวันเอง ไม่เกิน 30,000 วัน 36,500 วันมันก็ตายแล้ว100 ปีของคนแต่คนไม่ยุคนี้ไม่ถึงแน่เราก็ยังไม่ถึง80 กว่าปีก็ไม่ถึง เพราะความตายเป็นของแน่นอนความเป็นอยู่ไม่แน่นอนอาจจะตายด้วยโควิดจะได้ด้วยโรคไข้เลือดออกมะเร็งโรคอะไรสารพัดที่มันจะเกิดขึ้นมา อุบัติเหตุก็ได้อะไรก็ได้คนเรามันเกิดมาพร้อมตาย แต่การเกิดมาแล้วเราสร้างคุณงามความดีเราสร้างบุญสร้างกุศลนี่สำคัญ ถ้าเราหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา ปัญญาคู่กับศรัทธาด้วยมักจะตั้งมั่นไป ตัวศีลตัวสมาธิตัวปัญญาก็จะมั่นคงไปเรื่อยๆเหมือนพละห้าอินทรีย์ห้ามันต้องมีพร้อมกัน ศรัทธาวิริยะความเพียรต่อเนื่องสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว สมาธิความตั้งมั่นปัญญารอบรู้มันต้องไปคู่กัน คือว่ามีภาละคือพลัง พละคือพลัง พลังกายด้วยพลังใจด้วยภายในด้วยภายนอกด้วยมันถึงมีกำลังยกของอะไรถึงว่าตัวใหญ่ไม่มีแรงมันก็แค่นั้น แต่ถ้าตัวใหญ่ด้วยมีพละมีพลังมีอินทรีย์ความเป็นใหญ่ด้วยทั้งใหญ่ทั้งแข็งแรงสามารถยกหินยกอะไรก็ได้ถ้าทำเครื่องบินทำอะไรก็ไปได้ ไปโลกหน้าก็ได้หรือว่าไปโลกอื่นอื่นก็ได้ไปดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ได้ พอดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเมื่อใดดวงอาทิตย์อยู่ด้านซ้ายดวงจันทร์ก็อยู่ด้านขวามันก็ไม่อยู่ตรงกัน มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะโลกเราหมุนไปรอบโลกแกนโลกก็หมุนเปลี่ยนแปลงไป โลกมันก็ร้อนทุกวันมันบางทีก็หนาวบางทีก็พายุหมุนทำให้คนนั้นคนนี้ตายเนี่ยแหละ โลกมันเป็นสิ่งที่ทนได้ยากพุทธเจ้าถึงตรัสว่าภาราหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อภาราหโรจะบุคโรบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไปภารานานังดุขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภารานิเคปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิขิปิตวาครุงครังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วพาลังอนาดิยาทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอื่นๆขึ้นมาอีกสมุลังกันหังอัพยาหะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุตโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าดับสนิทกิเลสตายเรียบ ตัณหาก็ตายเรียบไม่มีอะไรที่จะเกิด เพราะตัณหาทำให้ท่านเวียนว่ายตายเกิดบัดนี้เราลื้อเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกแล้วเนี่ย บัดนี้จิตเขาเราถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาคือว่าถึงนิพพานนั่นเอง ถึงนิโรธถึงนิพพานนั่น พุทธเจ้าถึงสรรเสริญว่า นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีความสงบระงับเนี่ยไม่ต้องมีการเกิดการตายไม่ต้องกินธาตุดินน้ำลมไฟอีก มีแต่อากาศธาตุวิญญาณธาตุมีแต่ธาตุจิตดวงเดียวที่บริสุทธิ์หมดจดผ่องใสจากอุปกิเลสทุกหมดเนี่ย จิตดั้งเดิมก็อย่างที่บอกครั้งทุกคราวนะ จิตดั้งเดิมเป็นจิตธรรมกายจิตต้องทำเป็นธรรมกาย ใจเป็น จิตเป็นธรรมกาย เนี่ยธรรมกายจิตที่สองเป็นจิตเป็นพรหมกายมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยจิตเป็นพรหมกายถือว่าสูงสุดกว่าพรหมด้วยซ้ำ พรหมกายจิต อันดับที่สามคือว่าจิตพุทธกายจิตพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตภูตกายจิตอยู่เหนือภพภูมิต่างๆที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในกามาภพกามารูปรูปโลกอรูปโลกต่างหลาย นี่ ไม่อยู่ในตัณหาไม่อยู่ในทุกอย่างนะ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติการเรียนรู้เราต้องเรียนรู้ทุกวันมันสวดมนต์มันแผ่เมตตามันพิจารณากายเวทนาจิตธรรมไปเรื่อยพิจารณาไปเราจะเห็นว่ากายสังขารเป็นสัจธรรมความจริงมันเป็นสิ่งที่มันไม่ปรารถนาจะ ให้มันลังให้อยู่มันก็อยู่ไม่ได้เพราะมันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นทุกข์ก็เป็นอนัตตาเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนเราท่านทั้งหลายถ้าเราเห็นอนิจจังจริงๆโดยใจที่มีสติมีสมาธิมีปัญญาแล้วย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสัพเบสังขาราอนิจจติยัตดาปัญญายะปัสสติเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อัฏฐานิพินดาติดุเคเอสัมมโควิสุทธิยาเมื่อนั้นย่อมเหนื่อยในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด สัพเพสังขาราดุขาติยตาปัญญายปัสสติเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ อัฏฐานิพินดาติดุเคเอสัมมโควิสุทธิยาเมื่อนั้นย่อมเหนื่อยแน่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานเป็นอันเป็นธรรมอันหมดจด เนี่ย สัพเพธัมมาอนัตตาติยัตดาปัญญายปัสสติเมื่อใดบุคคลเห็นด้วย ปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาอัฏฐนิพินดติดุเคเอสัมมโควิสุทธิยาเมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด เนี่ยนะอัปปกาเตมนุเสสุเยชนาปรมคามิโนหมู่มนุษย์นอกนั้นย่อมวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เองเยจะโคสัมมาดัคคาเตธัมเมธัมมานุวัตติโนก็ชนเหล่าใดประพฤติตามสมควรแก่ธรรมในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วเตชนาปรเมสันติมาจุทยังสุตตังชนเหล่านั้นจะถึงฝั่งแห่งพระนิพพานข้ามพ้นป่วงแห่งมัจจุที่ข้ามได้ยากนักกันหังธัมมังวิปาหายาสุกังภาเวทปันทิโจจงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสียแล้วเจริญธรรมขาว โอโอโอ โนกะโนคัมมาคัมมาวิเวเกยตโรมัตตริมิชยาหิตวากาเมอะกินจโนจงมาถึงที่ไม่มีน้ำ จากที่มีน้ำจงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีความกังวลจงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยากเนี่ย เนี่ยนะถ้าเราไม่ละกามแล้วหรือว่าจิตดั้งเดิมเราไม่มีกามพูดง่ายๆจิตดั้งเดิมของเราไม่มีกามแต่การหมุนเวียนเปลี่ยนไปไปเจอคนนั้นเจอคนนี้เจอผัวเจอเมียเจอลูกเจอเต้ามีกามขึ้นมาเนี่ย จากที่ไม่มีน้ำ จากที่ไม่มีน้ำและมีน้ำจงละกามเสียเป็นผู้ไม่กังวลจงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยากเนี่ยถ้าเรา ยินดีความสงบระงับไปผู้เดียวไปแบบนอนแรดไม่ต้องสนใจใครไม่ต้องไปใคร เป็นผู้ที่ไปเนี่ยเป็นที่สงบระงับซึ่งสัตว์มันคือยังคล้องอยู่ยังเกิดยังตายยังอยากมีผัวมีเมียอยากมีลูกมีเต้ามีลูกหลานมีนั่นคนนี้มาเลี้ยงดูเนี่ยคือว่ามันยังเป็น ผูกพันในความ รักโลภโกรธหลงเนี่ยผูกพันมากมันก็ไปไหนไม่ได้ ถ้าจะไปนิพพาน ถ้าทิ้งพวกนี้ไม่ได้มันก็จับแค่ราวสะพานมันก็ไม่ไปสักที ไม่ถึงพระนิพพานสักทีฉะนั้นพุทธเจ้าท่านถึงบอกให้เรา เป็นผู้ที่ปรารถนาซึ่งพระนิพพานซึ่งเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยากเนี่ย อันนี้คือว่าเป็นที่ไปคนเดียวตายก็ตายคนเดียว เจ็บก็เจ็บคนเดียวไม่มีใครเจ็บพร้อมเราไม่มีคนในที่เจ็บพร้อมกันนอกจากรถชนตายทั้งหมู่ตายพร้อมกันเจ็บพร้อมกันนี่ก็มีแต่ว่าตายอาจจะตายคนละวินาทีหรือว่าตายวินาทีเดียวกันก็ไม่แน่นั่นแหละ คนเรามันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเพราะคนเราไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองไม่พยายามปัดไฟ ราคะโทสะโมหะที่ไหม้หัวไหม้ตัวไหม้กายของเรานี่ไม่พยายามปัดมันก็ทุกข์มันก็ร้อนจะบ่นว่าตอนนี้ร้อนทำไมร้อนก็ตัวเองไม่ปัดเอง พุทธเจ้าเป็นแค่ผู้บอกพุทธเจ้าถึงตรัสบอกอัตถตโรตถาคตาตถาเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้นสิ่งที่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เป็นเรื่องของเราท่านทั้งหลายที่ต้องประพฤติปฏิบัติเองอัตตหิอัตโนนาโถโกสินาโถปโรไสยาอัตตาหิสุทันเตนะนาทังลภติทุลพัง นี่นะถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วเป็นผู้ที่ฝึกตนประพฤติตามธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าจะเป็นผู้ที่ละราคะโทสะโมหะไม่ตกอบายภูมิสี่ ไม่ติดความเป็นมนุษย์ไม่ติดความเป็น เทวบุตรเป็นสวรรค์นี่ไม่ติดในสวรรค์ไม่ติดพรหมโลกพอไม่ติดพรหมโลกเข้าสู่เลขเก้าก็เข้าสู่เลขศูนย์ ความเป็น อนัตตาเข้าเป็นนิโรธคือนิพพานนั่นเอง นี่นะการถึงนิพพานถึงนิโรธนิพพานผู้ที่ถูกอุปมานุสติความสงบระงับเป็นผู้ไปหนึ่งเดียวเป็นผู้ที่อยู่เหนือโลกไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมากินนินน้ำลมไฟอีกเนี่ย ไม่ต้องมาคบประงมไม่ต้องมาเลี้ยงมาดูกัน มีแต่ความปิติความสุขมีภักษาหารไม่มีอะไรสิ่งอย่างมีติปิสุขมีสมาธิอันนี้เป็นชั้นของ สมาธิอยู่ยังไปไม่ได้ เหมือนฌานเนี่ย ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนี่ฌานถ้ามีฌานถึงมีสมาธิถ้าผู้ใดไม่มีสมาธิก็ไม่มีฌาน ฌานนี่มันฌานโลกีหรือว่าฌานโลกุตระหรือเปล่ามันต้องพิจารณาถ้าเป็นฌานโลกีมันก็เกิดแค่ชั้นพรหมโลก เนี่ยกรรมฐาน40มันก็เกิดแค่พรหมโลกแต่เราเอากรรมฐาน40มาประพฤติบัติเพื่อจะให้เป็นสัมมาสมาธิไม่ให้เป็นมิจฉาสมาธิ เป็นฌานแบบ สมาบัติแห่งความหลุดพ้น ไม่ฌานโลกุตระไม่ฌานโลกีเราจะได้รู้ว่าอดีตเราเคยสร้างมาอะไรเรามีญาณปัญญาญาณรู้อดีตปัจจุบันอนาคตไหม เราทำอาสวะกิเลสให้สิ้นหรือยัง เราเบื่อเราหน่ายหรือยังเราจะรู้ด้วยตนเองเพราะไม่มีใครจะทำให้เรารู้ได้ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติถ้าเราไม่ลงมือทำไม่พิจารณาไม่นั่งสมาธิไม่สวดมนต์ไม่แผ่เมตตาไม่โมทนาบุญสมาธิมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะศีลทำให้เกิดสมาธิสมาธิให้เกิดปัญญาปัญญาให้เกิดวิชาวิชาทำให้เกิดวิมุตติวิมุตติทำให้เกิดวิมุตติญาณทัศนะปัญญาญาณอย่างรู้ ว่าอดีตเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไงนี่นะมีเหตุมีผลนะพุทธเจ้าท่านว่าให้เราดับเหตุเด็ด เหตุคืออะไรกามราคะนั่นเองเหตุที่เราต้องมาห้ามหันมาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ยกามทั้งหลายเป็นของเผ็ดร้อนเป็นของน่าเบื่อหน่าย น่าจะคลายกำหนัดเนี่ยเหมือน พุทธเจ้าท่านบอกว่าสูทั้งหลายจงมาดูโรถราชรถ ที่ราชรถที่คนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่เนี่ย ให้เราพิงพินิจทุกวันศีลธรรมกรรมฐานเราต้องมีถ้าเราไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีกรรมฐานแล้วก็ออกจากความผูกพันความผูกโกรธความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามพิจารณาทุกวันพิจารณากรรมฐานเกสาโลมานะขาทันตาตาโจ เหมือนที่ว่าพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมท่านก็สอนเรื่องนี้นะ กรรมฐานห้านี้นาพุทธองค์ถ้วนทุกองค์ทรงชี้แปรพายเป็นมูลฐานกล่าวเป็นเคล้าบรรยายให้เราทั้งหลายน้อมนำจำเริญผมขนนี้นั่นหมายมั่นว่าดีดกดำเต็มที่ว่าดีมากฝลายเล็บฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉายยามเยิงแย้มพายเหมือนพายสินสีหนังอีกห่อหุ้มอบอุ่มกายีว่างามเลิศที่มีทั่วกายาผมขนชี้ไขมีในกายาเห็นได้ด้วยตาทั้งหนังและฟันให้นั่งพินิจน้อมพิจยาผันที่เราสำคัญหมายมั่นเป็นตนหมายว่าดีงามแลสามตัวตนใช่คนใช่เราใช่ท่านมันเป็นแดนสักโตว่าธาตุเรามาหลงในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมหาธาตุภูตรูปทั้งสี่เนี่ยมันเลยออกจากอากาศธาตุวิญญาณธาตุออกจาก พวกกามโลกรูปโลกอรูปไม่ได้มันต้องจมอยู่มหาตาภูตรูปทั้งสี่นี่นะฉะนั้นเราต้องมีสติมีปัญญามี การประพฤติบัติที่ดีเราจะออกจากโลกได้ ฉะนั้นเราพยายามหมั่นทำหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นฟังธรรมพินิจพิจารณาศีลธรรมกรรมฐานทุกวันหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาทุกวันให้เราเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ